จากที่ในตอนแรกผมจะรีวิวยก tier แต่ดูไปดูมามันมีแค่สองคันเอง ผมจึงแถม อี บี อาร์ ให้ด้วย เพื่อสามารถเปิดตัวเลขคุณได้ตอนคุณขึ้นเวลห้าและใช่ฮะ ผมจะเปิดคันแรกด้วย อี บี อาร์ ก่อนเลย และก็เหมือนเดิมฮะ คุณสามารถฟังได้ คุณสามารถเป็นแนวทางได้เดี๋ยวไปทำตามนะขอร้อง
เฮ้ยนี่รู้ปะเจ้าของช่องเขาเล่นถังเราไม่เป็นน่ะ ฮะเดี๋ยวนะ
อี บี อาร์ เวอร์ชันหนึ่งเก้าห้าหนึ่ง Matching และเกียร์สาม ติดปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ สี่ นาย reload ห้าจุดเจ็ด วินาที ส่วนเรื่องกระสุน เอ พี ซี บี ซี และ เอช อี เอามาทำไมวะเนี่ย ด้วยความที่ว่ารถถังนี้เป็นรถถังเบา ทำให้การเล่นจึงเป็นการวิ่งยิงซะมากกว่า หรืออีกกรณีคุณสามารถใช้ในการดักยิงได้ แต่ข้อเสียของรถถังเบาเลยคือถ้าหากศัตรูเห็นคุณก่อนคุณก็จบการเล่นรถถังคันนี้จะเป็นการเน้น flank ซะมากกว่า ซึ่งถ้าคุณเลือก map ดีสถานที่เกิดดี คุณก็สามารถเล่นได้ นั่นแหละคือปัญหาเพราะส่วนมากจะไม่ดีอะนะ และด้วยความที่มันเล่นยากเกินไปก็ tier C ฮะ เอาไปเลยปะ มันไม่เชิงเล่นไม่ได้ แต่คุณจำเป็นต้องมีเทคนิคนิดนึง
ปะโถเล่นใหญ่แท้
เอ อาร์ แอล สี่สิบสี่ ติดปืนขนาด เก้าสิบมิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ ห้า นาย reload เก้าจุดห้า วินาที ส่วนกระสุน เอ พี ซี and Useless Ammo เอช อี มันทำไมวะเนี่ย คันนี้เป็นรถถังหนักของฝรั่งเศส และมันเป็นรถถังที่หนามากด้วย แต่ก็ตามที่รู้ฮะ ไม่มีคันที่ไร้เทียมทานอยู่แล้ว คันนี้จึงมีจุดอ่อนอยู่ที่ป้อมของมันนั่นแหละ ข้อดีของคันนี้เลยคือปืนมันใหญ่ มันใหญ่เกินยุคเสียด้วยซ้ำ มันจึงเป็นรถถังที่ดีมากหากสู้กับ tier สาม แต่ถ้าหากคุณเจอ tier สี่โดยเฉพาะรถถังไทเกอร์ แน่นอนว่าสู้ยากมากเพราะรถเขามีค่าต่อที่สูงกว่า อย่างไรก็ตามใช่ว่าคุณจะสู้ไม่ได้ แต่ถ้าว่าเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าฮะ tier สี่ไม่ควรสู้ด้วย ด้วยความที่ว่ารถถังคันที่ tier สามมันจึงถูกหักคะแนนแล้วส่วนหนึ่ง มันจึงอยู่ tier A หากเผชิญหน้ากับ tier สี่แต่ถ้า tier สามที่เอา S ไปเถอะ เอ็ม โฟร์ เอ วัน เอฟ แอล สิบ ติดปืนขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ สี่ นาย โหลด สี่จุดแปด วิ กระสุน เอ พี ซี และ เอช อี
คร่าวๆเลยนะเชอแบนไม่ใช่ฝรั่งเศสและขึ้นชื่อว่าเชอแบนมันแย่ทุกคันนั่นแหละ
แฟนตัวยงรถถังอเมริกากำลังกรีดร้องฮะ แต่ถ้าดูจากภาพรวมนะก็พูดถูกอยู่ ด้วยความเป็นเชอร์แมนแล้วเกราะหน้ามันจะมาเป็นพิเศษ แต่มันแลกกลับมาด้วยปืนที่แรง และค่าเจาะเกราะที่สูงระดับ tier สี่
ก็มา tier สี่เก่าอะเนาะ
รถถังคันนี้จะเป็นสาย camper มากกว่า เพราะว่ามันไม่ได้เร็วแบบ อี บี อาร์ แล้วถ้าหากคุณอยากเล่นสายเร็วกว่ารถถังคันนี้ แน่นอนฮะท่องนะโมสามจบก่อน
เอาเป็นป้า tier B ละกันเนาะ
เราจะยังไม่พูดถึง เอ เอ ตอนนี้ เพราะว่าเราจะเก็บไปพูดตอนท้ายคลิปแทนนะ ไม่ใช่เพราะมันแย่ฮะ แต่มันเอามาเล่นไม่ได้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของนักข่าวเยอรมัน
เพราะตรงๆไม่ได้นะระวังติดเหลืองนะให้
เริ่มไปด้วย Tiger เอช วัน Matching ใน tier สี่ ติดปืนขนาด แปดสิบแปดมิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ ห้า นาย reload เจ็ดจุดสี่ วิ ส่วนกระสุน เอ พี ซี บี ซี ลูกที่หนึ่ง เอช อี มาทำไมวะเนี่ย เอช อี เอ ที และ เอ พี ซี อาร์ รุ่นที่สอง แน่นอนที่ว่าขึ้นชื่อเป็นไทเกอร์ของนาข้าวมันก็ย่อมโหดเป็นธรรมดาจริงไหม
นาข้าวไว้ก่อนกระติดเหลืองกระติดเหลือง
แต่ก็ใช่ว่าศัตรูยิงไม่เข้าเพราะถ้าคุณหันตรงแบบนี้คุณไม่รอดแน่นอนเพราะจุดออกของไทเกอร์นั้นมักจะอยู่ตรงนี้เสมอการเผยเกาะหน้าตรงๆนั้นถือเป็นเรื่องที่แย่มาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกอดหน้าไม่ได้แล้วทำไงอ่ะ
คุณก็ทำมุมไงฮะการหันเฉียงแบบนี้จะเพิ่มความหนักของเกราะหน้าทำให้ศัตรูนั้นยิงเรายากขึ้นนั่นแหละคือวิธีการเล่นไทเกอร์แบบคร่าวๆส่วนปืนก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะมันแรงอยู่แล้วอ่ะในตอนแรกก็ว่าจะให้ S อยู่แต่เสียดายฮะคันที่มีหม้อมันมีรถถังไทเกอร์ที่ดีกว่าอยู่แล้วอะนะแต่คุณก็ไม่ควรประมาทฮะเพราะฉะนั้นเอา A ไปยักษ์แพนเซอร์ สามสิบแปด ที
ตุ๊เตียว
ปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ สี่ นาย reload ห้าจุดเก้า วิกระสุน เอ พี ซี บี ซี เอช อี และ เอ พี ซี อาร์
Fun fact รถจักรกะทิไม่ใช่รถแฮสเซอร์จ้า
แม้ว่าภายนอกของรถถังคันนี้จะเล็กมาก แต่ เอ พี ซี บี ซี คันนี้แรงพอๆกับไทเกอร์เลยฮะบอกไว้ก่อน แต่ถ้าว่าตัวมันอ้วนไปนิดนึง จุดอ่อนของมันจึงอยู่ที่เพจล่าง และด้วยความเป็น ที ดี มันจึงบุกตะลุยไปคันอื่นไม่ได้ ต้องเล่นแบบเน้นดักยิงนะถึงจะไหว ออกไปเล่นตรงๆนี่คุณไม่รอดแน่ฮะผมจะให้ที่ B ละกัน มันไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ถ้าหากเจอหน้าจริงก็สู้ยากอยู่ วี เค สามศูนย์ศูนย์สอง เอ็ม Panther รุ่นต้นแบบนั่นแหละ ติดปืนขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร ความเร็วก็ที่ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ ห้า นาย reload เจ็ดจุดสี่ วิ
โตชักแฮสเซอร์แฮะ
ส่วนเรื่องกระสุน เอ พี ซี บี ซี และ เอช อี อะนะ <sighs> แม้ผมจะพูดว่ามันเป็นต้นแบบของแพนเทอร์ แต่เกราะหน้าของมันไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้น รถทั่วไปสามารถยิงเข้าได้ แต่ถึงมันจะจริงที่ว่าเกราะหน้าของมันไม่ได้หนา แต่ความจริงอีกอย่างคือมันสามารถทำมุมได้แบบไทเกอร์นั่นแหละ และเพราะความเร็วที่อุตส่าห์ให้มาทำให้มันสามารถเล่นแบบวิ่งยิงได้
แค่คุณจะรู้สึกกระเดือดตัวอะนะใครรับได้ก็เล่นเลยจ้าครั้งนี้ให้ปีละกันนะแฮตเตอร์ที่ห้าดีกว่า
จบไปแล้วสำหรับนาข้าวเยอรมัน เราไปต่อรถถังโวเวกันดีกว่าเนาะ
อ่า
ที่ สามสิบสี่ขีดแปดสิบห้า ดี ห้า ที Matching และเกียร์สี่ ติดปืนใหญ่ขนาด แปดสิบห้ามิลลิเมตรความเร็วก็ที่ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ สี่ นาย reload เจ็ดจุดสี่ วิ กระสุน เอ พี เอช อี เอช อี และ เอ พี เอช อี ซี บี ซี ข้อเสียของมันอย่างแรกเลย คือมันใช้ เอ พี เอช อี ซี บี ซี เป็นหลัก มันจึงมีค่าเจาะเกราะที่น้อยกว่าชาติอื่นเป็นอย่างมาก แต่ข้อดีเลยคือ มันคือ เอ พี เอช อี อะพี่ กระสุนที่เจาะเข้าไปและระเบิดจากภายใน แม่มัน Tawari เลยฮะ
โอ้ย
วิธีการเล่นจะคล้ายกับ วี เค สามศูนย์ศูนย์สอง ที่บอกไปก่อนหน้านี้ มันจะมีการทำมุมที่เป็นวิธีที่ทำให้ศัตรูยิงเรายากขึ้น กับการเล่นแบบ flank ที่จะเป็นการอ้อมไปยิงศัตรู และก็ยิงศัตรูแบบที่ศัตรูไม่รู้ตัว ขึ้นชื่อเป็นทีสามสิบสี่ มันก็ต้องดีอยู่แล้วจริงไหม เอา ที เอ ไปเลยครับแบบนั้น
เอาก็รถปฏิเกะกะไม่อวยตัวเวียทำไว้ก่อนนะ หรือเปล่าเฮ้ยเจ้าของเจ้าบอกมาทีนะ
เอส ยู หนึ่งห้าสอง หรือว่าซูหนึ่งห้ ห้าสอง The Big Gun เวอร์ชันอัปเกรดติดปืนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตรความเร็วเคลื่อนที่ สี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ ห้า นาย reload ยี่สิบเอ็ดจุดสาม วินาที ว้าว รู้สึกว่าน่าใช้ได้เลยแฮะ ส่วนกระสุน เอ พี เอช อี เอช อี อันนี้ของดีฮะแนะนำให้เล่นเลย และ เอ พี เอช อี ซี บี ซี คุณเคยได้ยินไหมฮะ การแบกปืนที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความลำบากที่ใหญ่ยิ่ง ใช่ฮะ มันคือคันนี้เลย โดยความที่ว่ามันติดปืนขนาดใหญ่สั้น มันจึงจำเป็นต้องลดเกราะลงมาเพื่อไม่ให้หนักเกินไป และลดเกราะที่ว่าคือคุณเจอหน้ามันปุ๊บ คุณสามารถยิงมันตุยได้เลย แต่นั่นคือกรณีที่คุณได้เปิดก่อนนะนะ
เฮ้ยสู้ปืนแตกว่ะ
รถถังคันนี้จะเหมาะกับการดักมากกว่า เพราะถ้าคุณที่ยิงศัตรูก่อนคุณก็ได้เปรียบ แต่ถ้ามีศัตรูมาซ้อนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งฮะ และด้วยข้อจำกัดด้านนี้ผมจึงให้ B ไปแล้วกันเนาะ มันแอบเล่นยากไปหน่อยอะดีๆ ไอ เอส หนึ่ง ติดปืนขนาด แปดสิบห้ามิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ สี่ นาย reload เจ็ดจุดสี่ วิ
ไอ้นี่บอลเลต
เอ พี เอช อี เอ พี เอช อี ซี บี ซี และ เอ พี ซี อาร์
เอาแล้วเกียร์ไปไหนอ่ะ
และก็ใช่ฮะ รถถังคันนี้คือรถถังหนัก เพียงแต่จุดอ่อนของรถถังคันนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ไปหน่อย น่าจึงทำให้การเล่นรถถังคันนี้พิเศษไปนิดหนึ่ง นั่นก็คือการหันหลังเล่นนั่นเอง เพราะว่าทั่วไปแล้วรถถังโซเวียตนั้นมีขนาดตูดที่ใหญ่และยาว และในนั้นส่วนมากจะมี engine ซึ่งมันหนักกว่าเกาะหน้าซะอีก ผสมกับ เอ พี เอช อี สุดเอกลักษณ์ทำให้ตัวปืนนั้นค่อนข้างรุนแรงเป็นอย่างมาก และการที่คุณถอยหลังเล่นแบบนี้คุณจะเคลื่อนที่ช้าลงเป็นอย่างมาก แต่ถ้ามันคุ้มก็เล่นไปเถอะ สิ่งที่คุณต้องระวังในคราวนี้จะมีสองอย่าง จุดอ่อนที่ป้อม และการซ่อมจนมือหงิกไปข้าง แต่ถ้าคุณทำได้รถถังคันนี้จะเป็นฝันร้ายของศัตรู เอาไปเลยฮะ สตาร์เลเนียม เชิญ เราจบแต่รถถังไปแล้วเนาะ เอาล่ะ พูดถึง เอ เอ กันบ้าง tier list ของมันคือ เอ เอ มันเป็น anti-aircraft แบบมันยิงรถถังไปได้ ผมจะบอกแค่ status เบื้องหน้า ส่วนเบื้องหลังคุณไปดูเองแล้วกันเนาะ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม ดี ซี เอ สี่สิบ สัญชาติฝรั่งเศส matching rank Tier สาม ความเร็วเคลื่อนที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ ห้า นาย reload ปืนกลนั่นแหละ ออสวิน ออสไวจะเรียกอะไรก็ตามใจคุณเลย matching rank Tier สี่ สัญชาตินาข้าวเยอรมัน ติดปืนใหญ่ขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ ห้า นาย reload ปืนกลนั่นแหละ แซด เอส ยู สามสิบเจ็ด matching rank Tier สี่ สัญชาติโซเวียต ติดปืนขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ ห้า นาย reload ปืนกลนั่นแหละ และในตอนนี้คุณก็น่าจะรู้แล้วว่ารถถังแต่ละคันนั้นดียังไง ถ้าหากคุณขึ้นเวลห้าแล้วจะเป็นต้องเลือกสามคันนี้ ผมแนะนำฮะเลือกตามหน้าตามันเลยก็ได้ เพราะว่ารถถังแต่ละคันนั้นล้วนดีเป็นของมันเอง แล้วมันจะดีมากแค่ไหนก็อยู่ที่คนใช้นั่นแหละฮะ ทุกอย่างจะมีแค่นี้แหละเนาะ โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
อ่าว่าแต่นะ คลิปที่ทำนานเนาะว่าไป